เฮ้ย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 
เฮ้ย ไม่ได้แล้ว วิญญาณลูกเสือสำรองเขาสิง เฮ้ย ต้องให้ถึงวิชาลูกเสือสำรองรุ่นที่หนึ่ง
No, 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 no.
อะไรอ่ะพ่อน้องเกือบจะวิ่งตามทันแล้วเนี่ย
สงสัยเรียนไม่จบคอร์ส ไปแล้ว
หยุดนะ เอาเงินในกระเป๋ามาให้หมด ครับ
No, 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 no.
อ่ะ เอาไปเลย เอาละเอาละไปแล้วจ้า เฮ้ยเฮ้ยเอาไปสิ พ่อเล่นอะไรอยู่เนี่ย
พอได้อันใหม่มา เขา
อะไรพ่อ
เขาบอกว่าแรงมากเลยนะตัวเนี้ย
จริงสิพ่อ
ไปไปลองเดี๋ยวพ่อจะลองให้ดู
ครับครับ อุ้ย
เฮ้ย ลองดูดิ
โอ้
No, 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 no.
อืม อืมต้องบอกพ่อแล้วพ่อก็ไม่ฟังเลย
อื ม พอหยิบอันผิด หยิบระเบิดไปแทนไฟแช็ก เต็มเต็มเลย
พ่อน้องไม่มีคนเล่นกับตองเลยพ่อเล่นกับตองได้ไหม
ไปไป ไหนดูอ่าอย่างนี้เหรอ
ครับ
อืม
แป๊บนึงนะพ่อแป๊บนึง
เอายัง
เดี๋ยวเพิ่งแป๊บนึงนะพ่อ
พร้อมยัง
No, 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 no.
อุ้ย อุ้ย
ไงล่ะเป็นไง
พ่อ
No, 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 no.
อื ม พี่ตอง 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 โดนหลอกอีกแล้ว ฝากไว้ก่อนเถอะพี่ตอง
สอง
โอ้ยโอ้ย ห้าร้อย มามามา
เอาไปนะพ่อหนึ่ง สอง
โอ้ย
พ่อเตรียมตัวให้ดีๆนะสุดท้ายรางวัลใหญ่อาจจะเป็นสองพันก็ได้
โอ้โห
No, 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 no.
ไข่ไก่เต็มเต็ม
รางวัลดีไหมพ่อ
อือหือ
ไปละจ้า
โอ้โหเดี๋ยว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 
เฮ้ยขอเขาไปด้วยดีกว่า ด้วยครับไปด้วยครับ เฮ้ยรู้แล้ว ไปครับ
No, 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 no.
เฮ้ยเอามา